จ้าสั่งแบบพิเศษนะคะ ลูกชายก็กินโจ๊กไปค่ะ ส่วนแม่ก็กินก๋วยเตี๋ยวนะคะนี่ก็คือแบบ อร่อยจ้าสั่งแบบ ในความรู้สึกก็ไม่ค่อยชอบก๋วยเตี๋ยวไก่เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเนื่องจากวันนี้ฝนตกจ้าพี่ๆตกตั้งแต่เช้า เลยไม่มีอะไรให้ขายเลยค่ะ คนเขาก็ไม่ออกมาขายเส้นเยอะมากนะคะ เส้นเล็ก เป็นอะไรที่ชอบอีกแล้วจ้า เส้นเล็กอร่อยอร่อยค่ะก๋วยเตี๋ยวไก่ ก็คือใส่พริกแบบเยอะๆเลยนะคะบอกว่าถึงจะสั่งพิเศษเต็มถ้วยโฟม แต่ก็หมดคือเก่านะจ๊ะพี่ๆจ๋าไม่เคยเหลือนะเรากินอะไร เราจะกินให้หมดนะคะ เพราะว่าเสียดายของค่ะก็เลยลองแบบปรุงแบบเผ็ดๆค่ะ ทุกครั้งที่สั่งมานี่ก็คือแบบ ปรุงไม่เผ็ดเท่าไหร่นะคะ แต่ครั้งนี้ก็คือลองแบบรสจัดจ้านเหมือนส้มตำอะไรแบบนี้นะคะก็คือแบบเจอกันบอกว่าถึงจะสั่งพิเศษเต็มถ้วยโฟม แต่ก็หมดคือเก่านะจ๊ะพี่ๆจ๋าไม่เคยเหลือนะเรากินอะไร เราจะกินให้หมดนะคะ เพราะว่าเสียดายของค่ะก็นึกอยากกินค่ะก๋วยเตี๋ยวไก่ อร่อยจ้าพี่ๆก็คือได้เยอะมากเลยค่ะ มานะจ้ามารับประทานด้วยกันค่ะ พี่ๆที่รับ อร่อยมากค่ะน้องไก่เนื้อนุ่มค่ะ เนื้อนุ่มอร่อยอร่อยค่ะ โดนใจอีกแล้วค่ะนี่ก็คือสดใจเหมือนเคย อยากจะบอกพิเศษนะคะ ก็คือหิวๆค่ะ ก็คือเยอะๆไว้ก่อนอะไรแบบนี้ก็เลยสั่งแบบพิเศษนะคะ ไม่รู้จะกินหมดหรือเปล่าก็ต้องคอยดูไปนะคะพี่ว่าของนอกฝนตก เราก็เลยเห็นก๋วยเตี๋ยวไก่ค่ะ จัดเลย กินแบบเผ็ดๆดูนะคะ ว่าจะโดนใจเราหรือเปล่านะคะ ทุกทีที่กินรู้สึกว่าเออไม่โดนใจเท่าไหร่นะคะ เขาไม่เผ็ดไม่นัวนะ รอบนี้ก็เลยลองแบบก็นึกอยากกินค่ะก๋วยเตี๋ยวไก่ อร่อยจ้าพี่ๆก็คือได้เยอะมากเลยค่ะ มานะจ้ามารับประทานด้วยกันค่ะ พี่ๆที่รับกันนะคะ บรรยากาศก็ดีดีนะคะ ฝนตกปล่อยๆ จะตกแรงก็ไม่แรงนะคะ ตกแบบปล่อยๆค่ะ วันนี้สั่งพิเศษมานะคะ ก็ได้น่องมาน่องพองนอกฝนตก เราก็เลยเห็นก๋วยเตี๋ยวไก่ค่ะ จัดลงนี่ ก็คือได้ชามใหญ่มากจ้า สั่งแบบพิเศษด้วยนะคะ ก็คือแบบเต็ม ถ้วยโฟมเลยค่ะ ก็คือ กินแบบเผ็ดๆดูนะคะ ว่าจะโดนใจเราหรือเปล่านะคะ ทุกทีที่กินรู้สึกว่าเออไม่โดนใจเท่าไหร่นะคะ เขาไม่เผ็ดไม่นัวนะ รอบนี้ก็เลยลองแบบ เราไม่เคย ทิ้งของนะคะ ได้มาเท่าไหร่เดี๋ยวจะกินให้หมดเท่านั้นนะคะ ถ้าว่ากะว่าจะไม่หมดเราก็จะไม่ทำเยอะนะคะ เราจะทำแค่พอจ้าสั่งแบบพิเศษนะคะ ลูกชายก็กินโจ๊กไปค่ะ ส่วนแม่ก็กินก๋วยเตี๋ยวนะคะนี่ก็คือแบบ อร่อยจ้าสั่งแบบ ค่ะ เราไม่เคย ทิ้งของนะคะ ได้มาเท่าไหร่เดี๋ยวจะกินให้หมดเท่านั้นนะคะ ถ้าว่ากะว่าจะไม่หมดเราก็จะไม่ทำเยอะนะคะ เราจะทำแค่พอหนึ่งจาน แล้วก็ทำการซีกซีกน่องไก่มานะคะ ก็คือแบบ กินแบบเผ็ดๆดูนะคะ ว่าจะโดนใจเราหรือเปล่านะคะ ทุกทีที่กินรู้สึกว่าเออไม่โดนใจเท่าไหร่นะคะ เขาไม่เผ็ดไม่นัวนะ รอบนี้ก็เลยลองแบบจ้าแซ่บๆนัวๆก็แอบคิดนิดหน่อยนะคะกลัวเจ้าของกินไม่หมดค่ะนี่เส้นเยอะมากนะคะ เส้นเล็ก เป็นอะไรที่ชอบอีกแล้วจ้า เส้นเล็กอร่อยอร่อยค่ะก๋วยเตี๋ยวไก่ ก็คือใส่พริกแบบเยอะๆเลยนะคะ จัดหนักๆเต็มๆไปเลยค่ะ ใส่อะไรก็แบบปรุงแบบเยอะๆเอาไว้ก่อนอะไรประมาณนี้นะคะพี่ๆ เผื่อว่าจะรู้สึกอร่อยชอบใจขึ้นมา เจอกันเจอกันเลยจ้า สั่งแบบพิเศษนะคะ ลูกชายก็กินโจ๊กไปค่ะ ส่วนแม่ก็กินก๋วยเตี๋ยวนะคะนี่ก็คือแบบ อร่อยจ้า สั่งแบบ แบบจัดหนักๆเต็มๆไปเลยค่ะ ใส่อะไรก็แบบปรุงแบบเยอะๆเอาไว้ก่อนอะไรประมาณนี้นะคะพี่ๆ เผื่อว่าจะรู้สึกอร่อยชอบใจขึ้นมา ก็นึกอยากกินค่ะก๋วยเตี๋ยวไก่ อร่อยจ้าพี่ๆก็คือได้เยอะมากเลยค่ะ มานะจ้ามารับประทานด้วยกันค่ะพี่ๆที่รับกันนะคะ บรรยากาศก็ดีดีนะคะ ฝนตกปล่อยๆ จะตกแรงก็ไม่แรงนะคะ ตกแบบปล่อยๆค่ะ วันนี้สั่งพิเศษมานะคะ ก็ได้น่องมาน่อง กินแบบเผ็ดๆดูนะคะ ว่าจะโดนใจเราหรือเปล่านะคะ ทุกทีที่กินรู้สึกว่าเออไม่โดนใจเท่าไหร่นะคะ เขาไม่เผ็ดไม่นัวนะ รอบนี้ก็เลยลองแบบก็คือกินแบบเผ็ดๆเลยค่ะ ถ้าจืดๆเขาจะไม่อร่อยนะคะก๋วยเตี๋ยวไก่หนึ่งจาน แล้วก็ทำการสีกๆน่องไก่มานะคะ ก็คือแบบเจอกันบอกว่าถึงจะสั่งพิเศษเต็มถ้วยโฟม แต่ก็หมดคือเก่านะจ๊ะพี่ๆจ๋าไม่เคยเหลือนะเรากินอะไร เราจะกินให้หมดนะคะ เพราะว่าเสียดายของค่ะหมดหรือเปล่า ก็คือซบใส่ซบใส่เหมือนเคยจ้ะ เราเป็นคนใส่กินดูแล้วนะคะ แค่นี้ไม่น่าจะเหลือค่ะ ซบใส่คนเดียวบอกว่าถึงจะสั่งพิเศษเต็มถ้วยโฟม แต่ก็หมดคือเก่านะจ๊ะพี่ๆจ๋าไม่เคยเหลือนะเรากินอะไร เราจะกินให้หมดนะคะ เพราะว่าเสียดายของค่ะก็เลยลองแบบปรุงแบบเผ็ดๆค่ะ ทุกครั้งที่สั่งมานี่ก็คือแบบ ปรุงไม่เผ็ดเท่าไหร่นะคะ แต่ครั้งนี้ก็คือลองแบบรสจัดจ้านเหมือนส้มตำอะไรแบบนี้นะคะก็คือแบบโอ้นี่ ก็คือได้ชามใหญ่มากจ้า สั่งแบบพิเศษด้วยนะคะ ก็คือแบบเต็ม ถ้วยโฟมเลยค่ะ ก็คือจ้าสั่งแบบพิเศษนะคะ ลูกชายก็กินโจ๊กไปค่ะ ส่วนแม่ก็กินก๋วยเตี๋ยวนะคะนี่ก็คือแบบ อร่อยจ้า สั่งแบบ จ้า สั่งแบบพิเศษนะคะ ลูกชายก็กินโจ๊กไปค่ะ ส่วนแม่ก็กินก๋วยเตี๋ยวนะคะนี่ก็คือแบบ อร่อยจ้า สั่งแบบ ก็เลยลองแบบปรุงแบบเผ็ดๆค่ะ ทุกครั้งที่สั่งมานี่ก็คือแบบ ปรุงไม่เผ็ดเท่าไหร่นะคะ แต่ครั้งนี้ก็คือลองแบบรสจัดจ้านเหมือนส้มตำอะไรแบบนี้นะคะ คือแบบหนึ่งจาน แล้วก็ทำการสีกสีกน่องไก่มานะคะ ก็คือแบบ
จากสั่งพิเศษแล้วก็คือเยอะมากจ้ะแต่ก็ไม่เหลือนะคะ ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปเพียงเท่านี้จ้าบายบายไปแล้วค่ะจากสั่งพิเศษแล้วก็คือเยอะมากจ้ะแต่ก็ไม่เหลือนะคะ ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปเพียงเท่านี้จ้าบายบายไปแล้วค่ะ
กินอันนี้ก็เหมือนกัน เราสั่งมาพิเศษ เราคิดว่ายังไงเราก็ต้องกินหมดค่ะ แล้วก็สวบใส่สวบใส่เลยค่ะ สุดท้ายก็ไม่เหลือนะคะ อร่อยเหมือนกัน
จัดหนักๆเต็มๆไปเลยค่ะ ใส่อะไรก็แบบปรุงแบบเยอะๆเอาไว้ก่อนอะไรประมาณนี้นะคะพี่ๆ เผื่อว่าจะรู้สึกอร่อยชอบใจขึ้นมา
ของนอกฝนตก เราก็เลยเห็นก๋วยเตี๋ยวไก่ค่ะ จัดเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ที่รับชมด้วยนะคะ มาจ้า วันนี้ก็ได้ก๋วยเตี๋ยวไก่ค่ะชามใหญ่ๆเลยจ้า
จากบ่ได้กินนานนะคะ
จ้าแซ่บๆนัว
ก็แอบคิดนิดหน่อยนะคะกลัวเจ้าของกินไม่หมดค่ะ
ๆนะคะ บรรยากาศก็ดีดีนะคะ ฝนตกปรอยๆ จะตกแรงก็ไม่แรงนะคะ ตกแบบปรอยๆค่ะ วันนี้สั่งพิเศษมานะคะ ก็ได้น่องมาน่อง
เจอกัน
กินแบบเผ็ดๆดูนะคะ ว่าจะโดนใจเราหรือเปล่านะคะ ทุกทีที่กินรู้สึกว่าเออไม่โดนใจเท่าไหร่นะคะ เขาไม่เผ็ดไม่นัวนะ รอบนี้ก็เลยลองแบบหนึ่งจาน แล้วก็ทำการสีกสีกน่องไก่มานะคะ ก็คือแบบ พิเศษนะคะ ก็คือหิวๆค่ะ ก็คือเยอะๆไว้ก่อนอะไรแบบนี้ก็เลยสั่งแบบพิเศษนะคะ ไม่รู้จะกินหมดหรือเปล่าก็ต้องคอยดูไปนะคะพี่ว่า อร่อยมากค่ะน่องไก่เนื้อนุ่มค่ะ เนื้อนุ่มอร่อยอร่อยค่ะ โดนใจอีกแล้วค่ะนี่ก็คือสดใจเหมือนเคย อยากจะบอกนี่ ก็คือได้ชามใหญ่มากจ้า สั่งแบบพิเศษด้วยนะคะ ก็คือแบบเต็ม ถ้วยโฟมเลยค่ะ ก็คือ
เจอกัน
บอกว่าถึงจะสั่งพิเศษเต็มถ้วยโฟม แต่ก็หมดคือเก่านะจ๊ะพี่ๆจ๋าไม่เคยเหลือนะ เรากินอะไร เราจะกินให้หมดนะคะ เพราะว่าเสียดายของค่ะ อร่อยมากค่ะน่องไก่เนื้อนุ่มค่ะ เนื้อนุ่มอร่อยอร่อยค่ะ โดนใจอีกแล้วค่ะนี่ก็คือสดใจเหมือนเคย อยากจะบอกอร่อยมากค่ะน่องไก่เนื้อนุ่มค่ะ เนื้อนุ่มอร่อยอร่อยค่ะ โดนใจอีกแล้วค่ะนี่ก็คือสดใจเหมือนเคย อยากจะบอก
จัดหนักๆเต็มๆไปเลยค่ะ ใส่อะไรก็แบบปรุงแบบเยอะๆเอาไว้ก่อนอะไรประมาณนี้นะคะพี่ๆ เผื่อว่าจะรู้สึกอร่อยชอบใจขึ้นมา
ค่ะ เราไม่เคย ทิ้งของนะคะ ได้มาเท่าไหร่ก็จะกินให้หมดเท่านั้นนะคะ ถ้าว่ากะว่าจะไม่หมดเราก็จะไม่ทำเยอะนะคะ เราจะทำแค่พอจ้าสั่งแบบพิเศษนะคะ ลูกชายก็กินโจ๊กไปค่ะ ส่วนแม่ก็กินก๋วยเตี๋ยวนะคะนี่ก็คือแบบ อร่อยจ้าสั่งแบบ นะคะ บรรยากาศก็ดีดีนะคะ ฝนตกปล่อยๆ จะตกแรงก็ไม่แรงนะคะ ตกแบบปล่อยๆค่ะ วันนี้สั่งพิเศษมานะคะ ก็ได้น่องมาน่อง
ก็นึกอยากกินค่ะก๋วยเตี๋ยวไก่
อร่อยจ้าพี่ๆก็คือได้เยอะมากเลยค่ะ มานะจ้ามารับประทานด้วยกันค่ะ พี่ๆที่รับไปจ้าสั่งแบบพิเศษนะคะ ลูกชายก็กินโจ๊กไปค่ะ ส่วนแม่ก็กินก๋วยเตี๋ยวนะคะนี่ก็คือแบบ อร่อยจ้าสั่งแบบ พิเศษนะคะ ก็คือหิวๆค่ะ ก็คือเยอะๆไว้ก่อนอะไรแบบนี้ก็เลยสั่งแบบพิเศษนะคะ ไม่รู้จะกินหมดหรือเปล่าก็ต้องคอยดูไปนะคะพี่ว่าจ้าแซ่บๆนัวๆ
ก็แอบคิดนิดหน่อยนะคะกลัวเจ้าของกินไม่หมดค่ะ
โอเคอันนี้ก็เหมือนกัน เราสั่งมาพิเศษ เราคิดว่ายังไงเราก็ต้องกินหมดค่ะ แล้วก็สวบใส่สวบใส่เลยค่ะ สุดท้ายก็ไม่เหลือนะคะ อร่อยเหมือนเก่าก็เลยลองแบบปรุงแบบเผ็ดๆค่ะ ทุกครั้งที่สั่งมานี่ก็คือแบบ ปรุงไม่เผ็ดเท่าไหร่นะคะ แต่ครั้งนี้ก็คือลองแบบรสจัดจ้านเหมือนส้มตำอะไรแบบนี้นะคะ ก็คือแบบ
จากสั่งพิเศษแล้วก็คือเยอะมากจ้ะแต่ก็ไม่เหลือนะคะ ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปเพียงเท่านี้จ้า